บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ กาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดง ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับครูยินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะครูยินจะพานักเรียนเข้าสู่บทเรียนเป็นวรรณคดีเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นวรรณคดีที่ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งวรรณคดีที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือกาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดงนั่นเองค่ะ เอ๊ะทำไมชื่อมันยาวจังเลยล่ะ กาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดงนะคะ ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรค่ะ หรือขานพระนามว่าเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองค่ะ ประวัติของเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ท่านเป็นพระโอรสในพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ในสมัยอยุธยานะคะ แต่ก่อนเนี่ย ท่านมีอีกชื่อหนึ่งแต่ว่าทีนี้เขานะคะเปลี่ยนชื่อค่ะ คือเป็นเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือที่เราเรียกขานนามทั่วไปว่าเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเอง ในตอนหลังนะคะติดโรคผู้ชายค่ะ หรือโรคซิฟิลิสนั่นเองค่ะ ในสมัยนั้นยังไม่มียารักษานะคะ ซึ่งทำให้ท่านเสียชีวิตลงค่ะ ตอนแรกยังไม่เสียชีวิตหรอก แต่ว่าพอท่านติดโรคนี้เข้าแล้ว เขาจะมีลักษณะการเดินตัวงอค่ะ เหมือนกับกุ้งหลังงอเหมือนกุ้งค่ะ ก็เลยได้รับขานพระนามว่าเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองเนาะ ในบั้นปลายของชีวิตนะคะ ท่านเนี่ยก่อความผิดค่ะ ก็คือท่านไปลักลอบเป็นชู้กับสนมของพระราชบิดานะคะ ท่านก็เลยโดนสำเร็จโทษด้วยการโบยพร้อมเจ้าฟ้าสังวาลนะคะ ข้อหาลักลอบคบชู้นั่นเองจบไม่สวยเลย แต่ ผลงานของท่านนะคะ ท่านเป็นกวีที่มีชื่อเสียงมากในสมัยอยุธยานะคะ และงานของท่านแต่ละชิ้นถือเป็นงานที่สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดงนี่จะมีเนื้อหาที่สุดยอดยังไงเนาะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ลักษณะการแต่ง ลักษณะการแต่งนะคะ ก็คือลักษณะของกาพย์ห่อโคลงนั่นเองค่ะ กาบกับโคลง เอากาบมาห่อโคลง คือเป็นกาบยานีสิบเอ็ด หนึ่งบทค่ะ และแต่งสลับกับโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทค่ะ แต่งสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ากาบยานีสิบเอ็ดกับโคลงสี่สุภาพนะคะ จะเป็นการแต่งล้อความกัน คำว่าแต่งล้อความกันหมายความว่าถ้าเราถอดคำประพันธ์คำว่าถอดคำประพันธ์ตรงกาบยานีสิบเอ็ดได้ได้ว่าอย่างไรนะคะ โคลงก็จะมีความหมายแบบเดียวกันกับกาบเลยนะคะ ก็เลยเรียกว่าการแต่งล้อความกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเขาบอกอีกว่าไม่เคร่งครัดเรื่องคำเอกโทนะคะปกติเนี่ยโคลงสี่สุภาพจะมีการกำหนดเอกเจ็ดที่โทสี่ที่ถูกไหมคะแต่ว่าตรงนี้ค่ะไม่ไม่เคร่งครัดคือไม่ซีเรียสเรื่องคำเอกคำโทเอกแต่ว่าเขาเน้นที่การแต่งให้มีเนื้อความล้อกันนั่นเองเนาะ ทีนี้มาดูลักษณะของกาพย์ยานีสิบเอ็ดเลยค่ะที่เขาเรียกว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ดเพราะว่าวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำนะคะหรือบางครั้งอาจจะมีวรรคหน้าหกคำอันนี้ก็เป็นส่วนน้อยนะคะขึ้นอยู่แต่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของกวีนั่นเองแต่ส่วนใหญ่วรรคหน้าจะมีห้าวรรคหลังมีหกก็เลยรวมกันเป็นสิบเอ็ดเราเลยเรียกว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ทีนี้โคลงสี่สุภาพนะคะโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทนะคะมีสี่บรรทัดค่ะสองมีตำแหน่งที่สัมผัสตามเส้นโยงที่ครูยกมาเลยและบังคับรูปวรรณยุกต์วรรณยุกต์เอกเจ็ดที่โทสี่ที่นะคะ คำเอกโทษอ่าทีนี้ปรากฏแน่นอนคำเอกโทษค่ะคือคำที่ปกติเนี่ยเขาใช้รูปวรรณยุกต์เป็นวรรณยุกต์โท นะคะแต่ว่าจำไว้จำได้ไหมคะว่าโคลงสี่สุภาพเขาบังคับเอกเจ็ดที่โทสี่ที่ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งไหนเขาบังคับไม้เอกนักเรียนจะต้องแต่งโดยหาคำที่มันใช้รูปเอกมาใส่นะคะอย่างเช่น ไม้เอกนักเรียนเอาคำว่า บ้ามาใส่บออาบาไม่โทบ้ามาใส่บ้าเป็นไม้โทถูกไหมแต่เรามาใส่ตรงช่องเอกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาคำอื่นมาใส่แทนค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าคำเอกโทษเราต้องเจอแน่นอนคำเอกโทษนะคะก็คือปกติเนี่ยเขาจะใช้วรรณยุกต์โทค่ะตอนแรกเขาจะใช้วรรณยุกต์โทแต่ว่าเขาจะถูกเปลี่ยนมาใช้เป็นวรรณยุกต์เอกเมื่อกวีไม่สามารถนำคำที่บังคับจำได้ไหมคะโคลงสี่สุภาพที่ครูบอกว่ามันจะมีตำแหน่งที่เขาบอกให้ใส่วรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โทถ้ากวีต้องการจะใส่วรรณยุกต์โทตรงช่องที่บังคับวรรณยุกต์เอกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นกวีจึงต้องทำให้เกิดคำเอกโทษโทโทษนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นคำเอกโทษคือปกติใช้คำโทค่ะปกติใช้ไม้โทแต่ว่า ถูกบังคับให้ใช้วรรณยุกต์เอกแทนนะคะอย่างเช่นคำว่ามั่นหมายหอมออะนอหมันไม่โทมั่น มันมาจากคำว่ามั่นหมายมออะนอมันไม่เอกมั่นนั่นเองค่ะส่วนคำว่าเขี้ยวขอเอียวอเขียวไม่โทเขี้ยวนะคะมาจากคอเอียวอเคียวไม่เอกเขี้ยวนั่นเองเนาะต่อไปคำโทโทษค่ะสลับกันกับคำเอกโทษเนาะคำโทโทษหมายถึงปกติเนี่ยคำนั้นนะคะใช้วรรณยุกต์เอกค่ะแต่ถูกเปลี่ยนให้ใช้เป็นวรรณยุกต์โทแทนนะคะเช่นคำว่าเล่นนะคะไม่เอกเราเปลี่ยนให้มันเป็นหอลอเอนอเหลนไม่โทเล่นนะคะ มั่นคงเป็นหอมออะนอหมันไม้โทมั่นนะคะส่วนคำว่าชมพู่พออูภูไม้เอกผู้ใช่ไหมคะเขียนเป็นชมพู่เหมือนกันแต่จะเป็นผู้ผอพึ่งสระอูไม้โทนะคะ ต่อไปที่มาของเรื่องค่ะที่มาของเรื่องคือหนังสือปริทัศน์แห่งวรรณคดีไทยของนายตำราณเมืองใต้ค่ะซึ่งทางกรมศิลปากรนะคะได้นำมารวบรวมและตีพิมพ์ให้นักเรียนได้เรียนกันค่ะ จุดประสงค์ค่ะเพื่อเป็นบทชมธรรมชาติชมความงามของธรรมชาติเพื่อความเพลิดเพลินในการเดินทางค่ะพรรณนากระบวนเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะทางสถลมากค่ะทางสถลมากคือทางบกนั่นเองเนาะ จากท่าเจ้าสนุกนะคะเป็นชื่อท่าน้ำเนาะจนถึงธารทองแดงนะคะ และพรรณนาธรรมชาติที่บริเวณธารทองแดงหรือบริเวณเส้นทางที่ท่านเดินทางผ่านค่ะซึ่งเป็นธารน้ำนะคะอยู่ในบริเวณพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ เนื้อเรื่องย่อคือมีเนื้อหากล่าวถึงการเดินทางค่ะไปยังพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัด สระบุรีนะคะเพื่อชมธรรมชาตินะคะแล้วก็การชมธรรมชาติอันน่าสนใจระหว่างทางไม่ใช่แค่ชมพืชอย่างเดียวนะอาจจะมีการชมสัตว์แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆลักษณะของสัตว์ต่างๆลักษณะของพืชพันธุ์เป็นต้นค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูบทแรกกันบ้างดีกว่านะว่าเขาจะมีว่ายังไงกันบ้างนะคะก็คือบทแรกเที่ยวเล่นเป็นเกษมสุขแสนสิ่งสนุกปลุกใจหวัง เร่ร่ายผายผาดผังหัวริกรื่นชื่นชมไพร และมาดูโครงสี่สุภาพกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเขาจะแต่งล้อความกันหรือเปล่า สนุกเกษมเปรมหน้าเหลือบลืมหลัง แสนสนุกปลุกใจหวังวิ่งรี่ เดินร่ายผายผันยังชายป่า หัวร่อรื่นชื่นชี้สองนิ้วชวนแลนะคะคือคำว่า ผาดผังหรือผายผังนะคะหมายถึงไปโดยเร็วค่ะส่วนคำว่าสองนิ้วหมายถึงชี้นิ้วค่ะคำประพันธ์บทนี้นะคะสามารถถอดความหมายถอดความคำประพันธ์ได้ว่าการเที่ยวเล่นในครั้งนี้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกมากๆเลยนะคะเดินทางอย่างรวดเร็วเข้าไปในป่านะคะพากันหัวเราะต่อกระซิบกันแล้วก็มีการชี้นิ้วให้ดูให้ซึ่งกันและกันดูนะคะว่าเอ้ยดูตรงนั้นสิตรงนี้สิเป็นต้นนะคะ ทีนี้เลียงผาอยู่ภูเขาหนวดพรายเพลาเขาแปร่ปลาย รูปร่างอย่างแพะหมายขนเหม็นสาบหยาบเหมือนกันอันนี้เขากล่าวถึงสัตว์สองชนิดคือ เลียงผากับ เปรียบเทียบเหมือนกับแพะนะคะเขาบอกว่าเลียงผามีที่อยู่อยู่ที่ภูเขาเนาะแล้วก็มีหนวดมีหนวดมีเครานะคะรุงรังแล้วก็มีเขาแปร่ก็คือเขาแบนราบนะคะตรงปลายแล้วก็รูปร่างเหมือนแพะเลยแล้วก็มีขนที่เหม็นสาบเหมือนกันทีนี้เรามาดูโคลงสี่สุภาพกันบ้างดีกว่าว่าจะมีความหมายเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ เลียงผาอยู่ข้างพื้นภูเขา หนวดผู้ดูเพลาเขาปล่ท้าย รูปร่างอย่างแพะเอามาเปรียบ ขนเหม็นสาบหยาบร้ายกลิ่นกล้าเหมือนกันนะคะคำว่าแปร่กับคำว่าไปล่นะคะก็คือแบนราบนั่นเองความหมายเหมือนกันนะคะ ต่อไปกระจงกระจิตเตี้ยวิ่งเรื่อยเรี่ยน่าเอ็นดู เหมือนกวางอย่างตาหูมีเขี้ยวน้อยสร้อยแนมสองนะคะกระจงกระจิตกระจงก็คือเป็นชื่อชนิดเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่งลักษณะคล้ายกวางแต่จะเป็นตัวเล็กๆกระจิตหมายถึงเล็กนะคะและคำว่าทีนี้เขาบอกว่ากระจงนี่ตัวเล็กๆตัวเตี้ยๆนะคะมีเขี้ยวแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มีลักษณะเหมือนกวางนะคะและมีเขี้ยวน้อยนะคะมีฟันเขี้ยวเล็กๆโผล่ออกมาจากปากนะคะซึ่งในโคลงนะคะก็บอกว่ามีเขี้ยวขาวน้อยช้อยแนบข้างเคียงสองถูกไหมคะคำว่าเขี้ยวในที่นี้ตรงนี้เขาบังคับให้ใส่วรรณยุกต์เอกแต่ว่าคำว่าเขี้ยวที่แปลว่าฟันเขี้ยวนะคะจะใช้ขอไข่สระเอียวแหวนแล้วก็ไม้โทถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ได้นะคะเขาก็เลยเอาคำเปลี่ยนจากขอไข่เป็นคอควายและใส่ให้มันกลายเป็นวรรณยุกต์เอกแทนนะคะ ทีนี้มาดูบทนี้กันบ้างดีกว่า ฝูงลิงใหญ่น้อยกระจุยชะนีอุ่ยอุ้ยร้องหา ฝูงค่างหว่างพฤกษาข้างโจรไล่ไขว่ปลายยางอันนี้ค่ะ เขามีลักษณะเด่นก็คือชะนีอุ่ยอุ้ยร้องหานะคะชะนีอุ่ยอุ้ยร้องหาหมายถึงเสียงร้องของชะนีเป็นการใช้ภาพพจน์เลียนเสียงธรรมชาติซึ่งเราเรียนกันมาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเลยภาพพจน์ที่เลียนเสียงธรรมชาติเราเรียกว่าภาพพจน์ ประเภท สัทพจน์นะคะคือการเลียนเสียงธรรมชาติในที่นี้คือการเลียนเสียง ชะนีคำว่าอุ่ยอุ้ยคือเสียงร้องของชะนีนะคะเขาบอกว่าฝูงลิงใหญ่น้อยเนี่ยต่างกระจุยกระโจนวิ่งไปวิ่งมาชะนีอุ่ยอุ้ยร้องหากันนะคะฝูงค่างก็คือพวกลิงค่างเนี่ยหว่างพฤกษาอยู่ระหว่างต้นไม้นะคะค่างโจรไล่ไขว่ปลายยาง ตรงวรรคนี้นะคะที่เขาบอกว่าค่างโจรไล่ไขว่ปลายยางทำให้เรานึกจินตนาการถึงค่างมันกระโจนวิ่งไล่กันไขว่ปลายยางไขว่คว้าเถาวัลย์นะคะมาเนาะทำให้เราเห็นภาพบทนี้คือลักษณะเด่นเลยนะคะ ทีนี้มันมีอีกค่ะมาดูโคลงกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าฝูงลิงยวบยาบต้นภวาหนา ฝูงชะนีมีกู่หาเป่าข้างนะคะ ฝูงข้างหว่างพฤกษามาสู่ ครอกแครกไหลไขว่คว้างโลดเลี้ยวโจรปลิวนะคะคำว่าต้นพวาหมายถึงต้นมะม่วงนะคะ อ่าและคำว่าครอกแครกครอกแครกเป็นเสียงของสัตว์ชนิดไหนเอ่ย ฝูงข้างนะคะครอกแครกเป็นภาพพจน์ที่เลียนเสียงธรรมชาติคือเสียงสัตว์เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าภาพพจน์ สัทพจน์นั่นเองค่ะ อ่าทีนี้บทนี้มีความโดดเด่นไม่แพ้กันเลยก็คืองูเขียวรัดตุ๊กแกตุ๊กแกแก่คางแข็งขยัน กัดงูงูยิ่งพันอ้าปากง่วงล้วงตับกินค่ะ คำว่าคางแข็งขยันนะคะก็คือ เป็นสัมผัสอักษรนะคะคอขอขอคางแข็งขยันโดดเด่นอย่างไรก็คือเขาบอกว่าตุ๊กแกแก่คำว่าคางแข็งขยันก็คืออ้าปากขากรรไกรค้างงับไว้อะค่ะอ้าปากค้างไว้ตุ๊กแกงูเขียวสู้กับตุ๊กแกแล้วพยายามต่อสู้กันและยิ่งตุ๊กแกกัดงูแน่นแรงเท่าไหร่งูก็ยิ่งพันตุ๊กแกแน่นเท่านั้นและสุดท้ายค่ะงูก็เข้าไป ล้วงตับนะคะตุ๊กแกกินตุ๊กแกตายนะคะทีนี้เรามาดูในโคลงสี่สุภาพกันบ้างดีกว่าเนาะงูเขียวแลเหลือมพ่นพิษพลัน ตุ๊กแกคางแข็งขยันคาบไว้นะคะกัดงูงูเร่งพันขนดเครียดนะคะคำว่าขนดเครียดก็คือพันแบบว่าอย่างแน่นเลยปากอ้างูจึงได้ลากล้วงตับกินนั่นเอง อ่า พ่นพิษพลันนะคะพอพอพอเด่นคือสัมผัสอักษรใช้ตัวอักษรตัวเดียวกันเนาะและคางแข็งขยันคางแข็งขยันคาบนะคะคือสัมผัสอักษรเช่นเดียวกันค่ะอ่ามาดู ยุงทองย่องเยื้องย่างรำรางชางช่างฝ่ายหาง ปากงอนอ่อนสำอางช่างรำเล่นเต้นตามกันอ่าย่องเยื้องย่างนะคะ คุ้นไหมยอยอยอเป็นสัมผัส อักษรนะคะ รางชางช่างนะคะรางชางช่างคือสัมผัส สระนะคะคือใช้สระตัวเดียวกันและตัวสะกดตัวเดียวกันนะต่อไปฝ้ายหางนะคะก็คือ เป็นลักษณะที่นกยูงรำแพนหางนะคะก็คือแบบเขาพยายามโชว์หางความงามของหางเขานั่นเองนะคะยูงทองย่องย่างเยื้องทีนี้อยู่ในตัวบทของที่เป็นประเภทโคลงนะคะย่องย่างเยื้องก็เป็นการใช้สัมผัสอักษรเช่นเดียวกันและนักเรียนคะตัวหนังสือสีแดงล่างสุดของตัวโคลงนะคะก็คือลำเล่นเต้นงามง่านะคะปีกป้องเป็นเพลงนะคะง่าหมายถึง คำเป็นคำโทโทษมาจากคำว่าง่าก็คือสวยงามนั่นเองอ่าทีนี้บทนี้ค่ะเป็นบทที่ครูคิดว่ามีความโดดเด่นที่สุดในกาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดงนะคะคือดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่รูปงูทู่หนูมูทูเอเพราะว่าเขาใช้สระตัวเดียวกันทั้งหมดเลยก็คือสระอูเราเรียกว่าสัมผัสสระและยังมีการใช้อักษรตัวเดียวกันด้วยนะคะก็คือเราเรียกว่าสัมผัสอักษรได้เหมือนกันนะคะ อ่ามาดูถอดคำประพันธ์เขาบอกว่าหนูกับงูนี่สู้กันถูกไหมเพราะหนูนี่จะเข้าไปอยู่ในรูงูนะคะหรือรังงูนั่นเองงูจึงสู้กับหนูค่ะ ต่างคนต่างฝ่ายต่างสู้กันแย่งชิงกันและกันโดยทำท่าเป็นขู่ใส่กันนะคะทีนี้ ทั้งโคลงโคลงสี่สุภาพแล้วก็กาบยานีสิบเอ็ดนะคะมีการแต่งในลักษณะเดียวกันก็คือใช้สระอูสระเดียวกันเอามาดูโคลงประเภทโคลงกันบ้างดีกว่าเนาะ ดูงูดูงูขู่ฝูดฟู่พลูพลู หนูสู่รูงูสุดสู้ งูสู่หนูหนูสู้งูอยู่ หนูรู้งูรู้รูปทู่มูทูนั่นเอง อ่าทีนี้มีการใช้สัมผัสอักษรสัมผัสสระและการใช้คำซ้ำคำว่างูคำว่าหนูนั่นเองค่ะ อ่าต่อไป นกแก้วแจ้วเสียงใสคลอใครคู่หมู่สาลิกา นกตั้วผัวเมียคลาฝ่าแขกเต้า เหล่าโนรีอันนี้ชอบเอาไปออกข้อสอบบ่อยมากเลยคือให้นับชนิดของนกค่ะว่าในคำประพันธ์ประเภทกาบยานีสิบเอ็ดและโคลงสี่สุภาพนะคะปรากฏชื่อนกอยู่กี่ชนิดอ่าเรามาดูเมื่อกี้ครูอ่านกาบยานีสิบเอ็ดไปมีชื่อนกอยู่กี่ชนิดคะอ่ะพยายามนับเริ่มนกแก้วแจ้วเสียงใสคลอใครคู่หมู่สาลิกา นกตั้วผัวเมียคลาฝ่าแขกเต้าเหล่าโนรี ซึ่งกาบยานีสิบเอ็ดนะคะมีทั้งหมด กี่ชนิดเอ่ยอ่ะมาไล่พร้อมกันหนึ่งนกแก้วสองสาลิกาสามนกตั้วมาจากนกกระตั้วนะคะสี่นกแขกเต้าและห้านกโนรีค่ะซึ่งทั้งหมดในกาบยานีสิบเอ็ดมีทั้งหมดห้าชนิดค่ะแต่ว่า จำไว้นะคะโคลงสี่สุภาพมีจำนวนนกไม่เท่ากันกับกาบยานีสิบเอ็ดค่ะในโคลงสี่สุภาพนะคะจะมีชื่อนกทั้งหมดหกชนิดด้วยกันอ่ามีอะไรบ้างมาดู นกแก้วแจ้วรี่ร้องเร่หา ใกล้คู่หมู่สาลิกาแวดเคล้า นกตั้วผัวเมียมาสมสู่ สัตวาฝ่าแขกเต้าพวกพ้องโนรีอันแรกเลยคือนกแก้วสองคือสาลิกาสามนกตั้ว สี่สัตวาห้าแขกเต้าและหกโนรีนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้อันนี้ก็เด่นไม่แพ้กันเลยก็คือหัวลิงหมากลางลิงต้นลางลิงแลหูลิง ลิงไต่กระไดลิงลิงโลดคว้าประสาลิงเอ๊ะอันนี้เด่นเรื่องอะไรนะลิงหัวลิงหมากลางลิงต้นลางลิงแลหูลิงคือการเล่นคำค่ะการเล่นคำไม่ใช้คำซ้ำไม่ใช่คำซ้ำนะคะเราเรียกว่าการเล่นคำเนาะการเล่นคำหมายถึงในที่นี้เขาหมายถึงลิงตัวเป็นๆกับลิงที่เป็นชื่อต้นไม้นะคะเราเรียกว่าการเล่นคำคือการเล่นล้อคำระหว่างลิงที่เป็นตัวจริงๆกับลิงที่เป็นชื่อต้นไม้นะไม่เรียกการใช้คำซ้ำนะคะอย่าสับสนนะคะ อันแรกเลยก็คือหัวลิงหัวลิงก็คือต้นหัวลิงนั่นเองหมากลางลิงก็คือลูกของต้นลางลิงนะคะเป็นผลของต้นลางลิงและต้นลางลิงแลหูลิงนะคะมีหมากลางลิงครูจะนับเป็นต้นชนิดเดียวกันกับต้นลางลิงเพราะเพราะว่ามันเป็นผลของเขาเนาะก็คือมีหัวลิงต้นลางลิงและก็ต้นหูลิงนะคะต่อมาลิงไต่อันนี้ลิงจริงๆลิงมันกำลังไต่ต้นกระไดลิงอยู่แล้วก็ลิงก็โลดคว้าอันนี้ลิงจริงๆกำลังโลดคว้าตามภาษาของลิงนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดู หัวหัวลิงหัวลิงหมากเรียกไม้รางลิงเห็นไหมต้นหัวลิงหมากรางลิงนะคะ ลางลิงหูลิงลิงหลอกคู่นะคะลิงไต่กระไดลิงลิงห่มเนาะลิงลิงโลดฉวยชมพู่ฉีกคว้าประสาลิงเอ๊ะชมพู่เขียนแบบนี้ไหมความจริงไม่ใช่ชมพู่ในที่นี้คือคำโทโทษปกติพออูภูไม่เอกผู้แต่บังคับตำแหน่งโทเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นไม้โทนะคะ คู่ก็คือมาจากคออูคูไม่เอกคู่นั่นเอง อ่าต่อไป ธารไหลใสสะอาดมัจฉาชาติดาดนานา หวั่นว่ายกินใครคลาตามกันมาให้เห็นตัวนะคะคำว่ามัจฉาชาติหมายถึงฝูงปลาหมู่ปลาชนิดต่างๆเนาะธารไหลใสสะอาดรินมามัจฉาชาตินานาหวั่นว่ายนะคะจอกสลายกินใครคลาเชยหมู่ ตามคู่มาคล้ายคล้ายผุดให้เห็นตัวคำว่าหวั่นว่ายนะคะหอวอายอหวายไม่โทว่ายในโครงนะคะมาจากคำว่าวออายอวายไม่เอกว่ายซึ่งหมายถึงว่ายน้ำแต่ว่าเขาใช้เปลี่ยนเป็นไม้โทแทนเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าเป็นคำโทโทษนั่นเองค่ะอ่ะต่อไปคำว่าสะหร่ายมาจากคำว่าสาหร่ายนั่นเองนะคะและคล้ายๆค่ะคล้ายๆหมายความว่าเคลื่อนไหวไปช้าๆนะคะบทนี้หมายถึงว่าธารในน้ำนี่ไหลใสสะอาดจนมองเห็นตัวปลาที่แหวกว่ายอยู่ใต้ใต้น้ำใต้ลำธารเลยนะคะ และพวกปลาเหล่านี้ก็พากันว่ายกินจอกกินสาหร่ายอยู่นะคะตามกันมาเป็นคู่ๆนั่นเองนี่เป็นบทสุดท้ายนะคะที่เราต้องเรียนกันอ่าทีนี้มาดูโวหารภาพพจน์กันบ้างดีกว่านะคะโวหารภาพพจน์ที่ปรากฏในกาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดง ทีนี้ ครูมีความรู้เพิ่มเติมอย่างหนึ่งที่ต้องการบอกนักเรียนนะคะว่ากาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดงลักษณะของกาพย์ห่อโคลงรู้ไปแล้วว่าเป็นอย่างไรถูกไหมทีนี้นิราศค่ะ ตอนนี้นะคะเราจัดกาพย์ห่อโคลงเรื่องนี้เป็นวรรณคดีประเภทนิราศด้วยเพราะว่าลักษณะของนิราศคือมีการเดินทางนั่นเองและที่สำคัญค่ะมีการ กล่าวถึงนางอันเป็นที่รักแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องแต่ว่าหลักๆเลยของนิราศวรรณคดีประเภทนิราศคือมีการเดินทางและในกาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดงมีการเดินทางคือเดินทางไปที่อำเภอพระพุทธบาทนั่นเองถูกไหมจังหวัดสระบุรีเพราะฉะนั้นมีการเดินทางนะคะจัดเป็นนิราศเนาะทีนี้โวหารอันดับแรกกลับมาเรื่องโวหารกันโวหารประเภทอุปมาโวหารค่ะอันนี้เราเจอบ่อยมากเลยอุปมาโวหารนะคะก็คือโวหารเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งว่าเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งโดยจะมี keyword ค่ะคำว่าเหมือนคำว่าคล้ายคำว่าประหนึ่งเพียงเป็นต้นนะคะเช่น ไก่ฟ้าอ้าสดแสงหัวสุกแดง แทงเดือยแนมนะคะปีกหางต่างสีแกมสีแต้มต่างอย่างวาดเขียนก็คือไก่ฟ้าเนี่ยมันมีหางที่แบบหลายสีสันเลยเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยเอาสีสันไปแต้มให้มันนั่นเองนะคะเหมือนกับวาดเขียนหางมันเนาะต่อไปสัทพจน์ค่ะนี้เราเจอบ่อยมากเลยสัทพจน์ครูบอกไปแล้วว่าคือภาพพจน์ที่เลียนเสียงธรรมชาติถูกไหมคะทีนี้มาดูกันฝูงลิงใหญ่น้อยกระจุยชะนีอุ่ยอุ้ยร้องหานี่อุ่ยอุ้ยคือเสียงร้องของชะนีทีนี้มาดูเป็นประเภทโคลงกันบ้างดีกว่า เนาะฝูงค่างหว่างพฤกษามาสู่นะคะครอกแครกไล่ไขว่คว้างโลดเลี้ยวโจรปลิวครอกแครกคือเสียงของฝูงค่างเองนะ อ่าต่อไปบุคลาธิสถานค่ะบุคลาธิสถานคือการสมมุติสิ่งที่มันไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเอากริยาท่าทางของมนุษย์เนี่ยไปใส่แทนสิ่งนั้นอย่างเช่นพืชสัตว์เป็นต้นนะคะ ทำให้มันมีความรู้สึกและมีชีวิตชีวาทำท่าทางเหมือนคนนั่นเองอย่างเช่นข้อนี้ค่ะยุงทองย่องเยื้องย่างรำรางชางช่างฝ้ายหางปากง้อนอ่อนสำอางช่างรำเล่นเต้นตามกันคำว่ารำนกยุงจะฟ้อนรำนกยุงเต้นระบำนะคะคือการเอากิริยาท่าทางของคนคนเต้นระบำนี้ไปใส่เปรียบเทียบให้ให้เราอ่านแล้วอ๋อนกยุงเต้นระบำให้เราเห็นภาพนั่นเองนะคะต่อไป เรามาดูคุณค่าของเรื่อง คุณค่าของเรื่องที่ครูยกมานะคะ คือคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์และคุณค่าทางด้านสังคมเนาะ คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์คือคุณค่าทางด้านภาษานั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าเรื่องนี้มีความโดดเด่นอย่างไรเนาะ อ่ะหนึ่งเลย กวีใช้ถ้อยคำอันสละสลวย นอกจากจะสละสลวยแล้วยังเข้าใจง่ายอ่านปุ๊บแล้วไม่ต้องแปลอะไรมากมายเลยนะคะ ในการแต่งคำประพันธ์หรือที่เรียกว่าการสรรคำนั่นเองนะคะ ในการพรรณนาลักษณะของสัตว์ชนิดต่างๆ อ่า เป็นยังไง อย่างเช่น ตอนที่เขาบอกว่าต้องการที่จะกวีต้องการจะอธิบายลักษณะของกระจงว่ากระจงเนี่ยมีลักษณะอย่างไร ก็ใช้การเขาก็บอกว่ากระจงมีลักษณะตัวเล็กๆ ตัวกระจิตตัวเตี้ยนะคะ วิ่งเรื่อยๆ วิ่งไปวิ่งมาน่าเอ็นดูยิ่งนัก แล้วก็เหมือนกวางอย่างตาหู คือมีลักษณะเหมือนกับกวางนั่นเองนะคะ และอีกบทหนึ่งคือการเปรียบเทียบเลียงผากับอะไรนะ เลียงผากับแพะนะคะ ซึ่งนอกจากลักษณะภายนอกแล้วเนี่ยยังมีกลิ่นกายที่เหม็นสาบเหมือนกันอีกด้วยนะคะ อ่ะสามารถจรรโลงใจผู้อ่านอ่ะหมายความว่าไงจรรโลงใจ เพราะหากสังเกตถ้อยคำที่ใช้นะคะ จะเห็นได้ว่ากวีใช้ถ้อยคำที่เข้าใจง่าย ทำให้คนเราเนี่ยรู้สึกแบบว่ามีความสุข รู้สึกแบบได้ความรู้ ได้ความบันเทิงจากการอ่านนะคะ ทำให้การเรียนหรือการอ่านวรรณคดีไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออ่ะมาดูกัน บทนี้ที่ครูยกมาคือบทที่เขาชมไก่ฟ้า ว่าไก่ฟ้านี่มีลักษณะหัวสุกแดง แทงเดือยแนม ก็คือมีหงอนสีแดงนั่นเองค่ะ ปีกกับหางเนี่ยคนละสีกันเลยเหมือนกับคนที่เอาอะไรเอาสีมาแต้มมาวาดให้มันนั่นเองนะคะ ต่อไปคือการสร้างจินตภาพแก่ผู้อ่าน การสร้างจินตภาพแก่ผู้อ่านหมายความว่าผู้อ่านอ่านแล้วเกิดจินตนาการภาพตามได้ เกิดนึกภาพตามได้นั่นเอง เช่นบทกระจงนะคะ อันนี้ครูไม่อ่านซ้ำนะ เพราะถือว่าครูอธิบายไปแล้วเนาะ บทที่กล่าวถึงกระจงตัวเล็กเหมือนกวางนะคะ และบทที่กล่าวถึงเลียงผาที่เปรียบกับแพะนั่นเองนะคะ ต่อไปการเล่นคำเพื่อทำให้เกิดความไพเราะค่ะ ทั้งยังแสดงถึงทักษะความเชี่ยวชาญในการแต่งคำประพันธ์ของกวีอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น หัวลิง หมากลางลิง ต้นลางลิง แลหูลิง เห็นไหม ลิงไต่กระไดลิง ลิงโลดคว้าประสาลิงนะคะ คือการเล่นคำคำว่าลิงกับคำคำว่าลิงที่มันเป็นสัตว์กับคำว่าลิงที่เป็นชื่อของต้นไม้ โอเคนะ ต่อไปสระอูนะคะ ก็คือดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมูทู ต่อไปการใช้สัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะ เพื่อให้อ่านแล้วเกิดความไพเราะนั่นเอง อันนี้คือบทหนูงูนะคะ คือใช้สระอูเหมือนกัน และใช้ใช้คำซ้ำและการทำให้ผู้อ่านเห็นภาพ อันนี้ครูไม่อ่านซ้ำแล้วกันเนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะคือคุณค่าทางด้านสังคม เรามาดูคุณค่าทางด้านสังคมกันบ้างดีกว่า วรรณคดีเรื่องกาพย์ห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดงนะคะ ไม่ได้ให้แค่ความบันเทิงให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้อ่านเท่านั้น แต่เขายังให้ความรู้ค่ะ เรื่องพฤติกรรมของสัตว์ แล้วก็เรื่องลักษณะภายนอกของสัตว์ต่างๆ ทำให้เราได้รับความรู้เรื่องธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ลักษณะของกระจงเป็นแบบไหน ลักษณะของ พวกเลียงผาเป็นแบบไหนนะคะ เลียงผาอยู่ที่ไหน ไก่ฟ้าเป็นอย่างไรนะคะ นอกจากนี้ยังได้รับความรู้เรื่องพืชพันธุ์ธรรมชาติอีกด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ วรรณคดีเรื่องนี้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลย เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ครูยีนจะพานักเรียนเข้าสู่บทเรียนเรื่องอะไรให้นักเรียนติดตามกันเนาะ ครั้งนี้ครูยีนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ